ถ้าหมูกระทะริมทะเลต้องติ่งลี่หมูกระทะริมทะเลเจ้าแรกหาดจอมเทียน รับประกันความสดสะอาดรสชาติอร่อยค่ะจ้าพี่หนุ่ยเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารจีนอยู่ในซอยนี้ แล้วพอช่วงโควิด เราก็ต้องคิดว่าทำยังไงเราถึงจะรอด เราก็ต้องกินหมูกระทะ ในร้านทั่วไป มันก็มีเยอะแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยอยากให้ลูกค้ามาแบบได้บรรยากาศทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่า เอ้ย มาขายริมทะเลดีกว่า ลูกค้าจะได้ความแปลกใหม่ ก็มีสามชั้น หมูนุ่ม หมูสไลด์ นี่เป็นหมูไม่ต้องหมักนะคะ เป็นเนื้อหมูหมึกกรอบ หมูงา หมูพริกไทยดำ แล้วก็ไก่ แล้วก็ปลาหมึก ปลาดอลลี่ ไส้กรอกค่ะ อันนี้จะแถมมีผักวุ้นเส้นไข่นี้แถมให้ค่ะ ในเซตหนึ่งก็จะมีน้ำซุปให้ มีน้ำจิ้มให้ มีตะเกียบ มีถ้วยน้ำจิ้ม มีถ้วยแบ่งให้ เตาเราก็มีให้ลูกค้ายืม มีเสื่อให้ยืม แล้วเราก็บริการไปจุดเตาให้ลูกค้าถึงที่ ขายเป็นเซตลูก มันจะมีเซต mini set คือ 299 jumbo set 399 แล้วก็ super jumbo set 499 ลูก ก็คือแตกต่างกันที่น้ำหนักเนื้อแค่นั้นเอง
แต่ว่าเราเลือกได้เอง
ลูกค้าเลือกได้ น้ำจิ้มนี่คือทำเอง ทุกอย่างทำเองหมดค่ะ แล้วก็จุดเด่นของเราก็จะอยู่ที่บริการลูกค้ามากกว่า เพราะว่าถ้ามืดหน่อยเราก็จะมีไฟให้ลูกค้า ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากราคาหมูกระทะแล้ว
อันนี้นี่คือปรับราคาขึ้นมาเพราะว่าหมูราคาแพง
ใช่ใช่ปรับราคาขึ้นจากเมื่อก่อน เนื่องจากราคาหมูก็แพงมาก
วันหนึ่งนี่ขายได้ประมาณเท่าไหร่
มันก็ไม่แน่นอน บางวันก็20เตา บางวันก็10กว่าเตาอะไรเงี้ยลูก ถามว่าคุ้มไหมก็พออยู่ได้ลูก พอเลี้ยงตัวเองมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าโอเคในช่วงโควิดเนาะ ก็ดีกว่าที่เราไม่มีอะไรทำ อุปสรรคก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าอย่างเราไปจุดเตาในทะเลอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีกระแสบ้างว่าเราไปจุดเตาตรงชายหาด แต่ว่าเราก็พยายามดูแลรักษาความสะอาด คือพยายามเก็บขยะที่ลูกค้าทานแล้ว แล้วก็เถ้าถ่านอะไรเนี่ยเราจะยกไปเทที่บ้านทั้งหมด คือจะไม่มีการเทที่ชายหาด คือจะเน้นความสะอาดนะลูก เราจะได้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
มีอะไรจะฝากถึงคนที่จะมากินแล้วก็ลูกค้าประจำที่จะมากินกับเรา
ก็อยากจะบอกว่า ถ้าลูกค้าอยากได้บรรยากาศชิลๆทะเลนั่งทานหมูกระทะริมทะเลอะไรอย่างนี้ก็แวะมาได้ที่ติ่งลี่หมูกระทะริมทะเลก็ยินดีให้บริการทุกวันค่ะ เปิด 6 โมงเย็นปิดเที่ยงคืนจ้ะ 0832394828 แล้วก็ 0957206635 จ้ะ ถ้าหมูกระทะริมทะเลต้องติ่งลี่หมูกระทะเจ้าแรกหาดจอมเทียนค่ะ รับประกันความอร่อยใหม่สดสะอาดจ้า